จนได้เป็นที่ตั้งเป็นวัดอย่างเป็นทางการ แล้วก็อาจารย์อาวาสต่อมาก็เป็น หลวงปู่เอี้ยงหลวงปู่พระครูโสภิตธรรมขันธ์ ที่ท่านได้สานต่อเป็นเจ้าอาวาส หลังจากนั้นท่านก็ได้ไป รับตำแหน่งหน้าที่อยู่ที่อำเภอ นะกับที่เจ้าอาวาสองค์ใหม่มาดำรงตำแหน่ง นะบางมท่านก็บางองค์ก็มรณภาพละสังขารไป นะเข้าก็ได้หาเจ้าอาวาสองค์ใหม่มาแทนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะจนมาหอดองค์สุดท้ายได้เป็นองค์พระครู หลวงพ่อทัตตนุตโก นะท่านได้ ตำแหน่ง พระครู นะเข้าก็ได้ เฉลิมฉลองแต่งตั้ง ตาตั้ง พระครู พระครูขันธธรรมโกศล นะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสในช่วงระยะหนึ่ง แต่ท่านก็ได้มรณภาพไป ก็ได้รับความ อนุเคราะห์นะครับในการช่วยเหลือคือ ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดเป็นตัวแทนในการพระราชทานเพลิงศพ พี่น้องเขาก็ได้ร่วมในการประกอบพิธีในงานศพหลวงปู่ พระครูขัน ธรรมพระครูขันธธรรมโกศล อดีตเจ้าอาวาสวัดกฤษณา นะหลังจากนั้นนะแล้วจากแล้วพิธีการต่างๆนะผู้นำสงฆ์และคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งสองสามหมู่บ้าน นะได้เห็นชอบพร้อมเพรียงกันเห็นความเหมาะสม ว่าพระศรี สุจิตโตสมควรจะเป็นผู้นำฝ่ายสงฆ์ ในการดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส จึงได้เสนอท่านชื่อท่านขึ้นไป นะก็ได้รับความเมตตาจากพระภิกษุสงฆ์ผู้ใหญ่เถรานุเถระ นะท่านให้ความเมตตา นะพระพระอธิการศรีสุจิตโต นะได้รับท่านไปพิจารณา และได้ออกหนังสือแต่งตั้งให้ท่านได้เป็นเจ้าอาวาส วัดกฤษณาอย่างเป็นทางการ ท่านก็ได้รับตำแหน่งนะครับรักษาการมาตลอด นะจนได้มีใบตราตั้งออกมา และใส่มาไว้อยู่ที่ วัด บ้านตาสุดซึ่งเป็นจุดที่เฮ้า เป็นเขตตำบลวัด นะโดยพระครูวิสุทธิธรรมาภิราม เจ้าคณะตำบลจะปงกฤษณา เป็นเจ้าคณะตำบล ท่านได้ทำเรื่องแล้วก็เอาตาตั้งมาไว้ตรงนั้น นะเฮาก็ได้ไปแห่แหนแท่นตั้ง แสดงความดีอกดีใจ ในการรับตาตั้ง ด้านในพระอุโบสถ โดยมีพระภิกษุสงฆ์สวดชัยมงคลคาถา ในการมอบตาตั้ง ให้พระเจ้าอาวาสองค์ใหม่พระอธิการศรีสุจิตโต แล้วเขาก็ได้แห่แหนแท่นตั้งมาในทาง ด้วยความสนุกสนานมีนางรำนางฟ้า แห่กันมาตามลายทางจนมาหอดสถานที่ ธรณีสงฆ์วัดกฤษณา เข้าก็ได้ พระอธิการศรีพร้อมด้วยคณะสงฆ์ และเจ้าหน้าที่ที่งาม ที่ขาวพี่น้องบางส่วนได้แห่รอบพระอุโบสถด้านในกำแพงแก้ว สามรอบ พระอธิการศรีสุจิตโตเจ้าอาวาสองค์ใหม่ขึ้นไปบน พระอุโบสถ ประกาศนมัสการพระประธาน ที่กลางใจศีลพระอุโบสถ ได้อธิษฐานว่า ท่านได้รับตำแหน่งใหม่ เป็นผู้นำสงฆ์ วัดกฤษณา ท่านก็จะได้ทำหน้าที่ ดูแลทางพระพุทธศาสนา นะเป็นเนื้อหน้าบุญให้กับญาติโยม ญาติพี่น้องก็เฮาที่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลทุกครั้งทุกคราวถ้ามีกิจกรรมทั้งทางตนทั้งฝ่ายสงฆ์ นะครับท่านก็จะให้ความสำคัญกับญาติโยม วัดโรงเรียนชุมชน ถือว่าเป็นองค์ประกอบของพี่น้องเฮา นะครับแล้วจากนั้นเฮาก็ได้ประกอบพิธีในการ นะกล่าวคำถวาย ผ้าไตร จีวร โดยมีเจ้าภาพคือท่านผู้ใหญ่เสรีพร้อมด้วยครอบครัว คุณแม่ทองวัน ซึ่งเป็นมารดาของพระอธิการโยธิน ที่ท่านได้ไป เป็นใหญ่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่ท่านก็ยังระลึกนึกถึงคุณงามความดีคิดถึงบ้าน ให้ความสำคัญในการจองเป็นเจ้าภาพผ้าไตร ในการเปลี่ยนให้เจ้าอาวาสองค์ใหม่ นะครับเฮาก็ได้พี่น้องเฮาได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นสะพานเงินเป็นสะพานทอง ให้เจ้าอาวาสได้ไต่ไปสู่พระพิธีในการส่งน้ำพี่น้องเฮาก็ได้อธิษฐานจิต เอาน้ำทิพย์ น้ำรวม จากหมู่บ้านต่างๆทั้งสองสามหมู่บ้าน ที่คณะกรรมการบ้านได้ไปแผ่ ขอน้ำมาสง สะสางร่างกายสะช่วย ล่างหลวงพ่อ เจ้าอาวาสให้สะอาดสะอาดพร้อมที่จะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ เป็นผู้นำสงฆ์อย่างเต็มที่อย่างถูกต้องตาม กระบวนกฎหมายของทางศาสนา นะครับหลังจากสงน้ำเรียบร้อย ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ นะและเป็นตัวแทนในการเปลี่ยนผ้าให้เจ้าอาวาสองค์ใหม่ นะบนประลัมพิธี ตอนนี้ท่านกำลังดำเนินการในการเปลี่ยนผ้า หรือว่า ลูกๆหลานญาติโยม ขอเพิ่งใบบุญบารมี พระหลวงพ่อพระอธิการศรีสุจิตโต ขอให้ท่านได้ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดกฤษณา ในครั้งนี้ ก็ขอให้ท่านจงมีสุขภาพพระนามัยแข็งแรง นะพรใดๆที่ประเสริฐ ที่ท่าน หลวงพ่อศรี พระอธิการศรีสุจิตโตท่านอธิษฐาน ได้นำญาติโยมปฏิบัติและคณะสงฆ์ในวัดปฏิบัติ ขอดวงวิญญาณหลวงปู่เสนหลวงปู่เอี้ยง และดวงวิญญาณหลวงพ่อ เจ้าอาวาสทุกรุ่นพระสงฆ์ที่ท่านได้มรณภาพณบริเวณวัดกฤษณา ขอให้ท่านมาโมทนา รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติโยมญาติพี่น้องเฮา มีความตั้งจิตตั้งใจ ในการทำบุญ ต้อนรับเจ้าอาวาสองค์ใหม่ในครั้งนี้ ขอบุญญาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเล็งเห็นความสำคัญ กับญาติโยม ที่มีความตั้งจิตตั้งใจ จัดบุญต้อนรับ จัดบุญฉลองซุ้มประตู จัดบุญฉลองกุฏิหลังใหม่ ขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในปีนี้ ขอบุญญาบารมีที่ลูกๆหลาน ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดบุญในครั้งนี้ ว่าแต่ลูกๆหลานๆบริจาคโดยเป็นเงินเป็นทอง หรือลูกๆหลานๆสละแรงกายแรงใจทุกหน่วยงานวัฒนธรรมในครัว ด้านฝ่ายปฏิคมฝ่ายดูแลต่างๆฝ่ายการเงินการบัญชี ก็ขอให้ ทุกคน อยู่ในเขตพื้นที่ธรณีสงฆ์ บริเวณหมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สาม ได้รับบุญรับบุญรับกุศลด้วยเถิด สาธุ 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 ขอเชิญนะครับพี่น้องเฮา เป็นตัวแทนสะพานเงินสะพานทอง ผมจะรับบุญบุญมาครับ ได้จับไม้ประชาสัมพันธ์ก็ขอน้อมจิตน้อมใจ การโมทนาบุญ ขอรับบุญนะพี่น้อง ที่มีจิตใจใจศรัทธาโดยตั้งสละตนสละตัวสละ ร่างกายเจ้าของเป็นสะพานเงินสะพานทอง ให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านได้เดินไปสะพานเงินสะพานทอง ไปสู่แท่นบัลลังก์ แห่งการเป็นเจ้าอาวาสองค์ใหม่อย่างชัดเจน ลุกขึ้นไปต่อด้าน ถัดไปนะครับเอาไปต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเราที่ดี พี่น้องเฮาบุญญาบารมีเฮาที่ได้เกิดขอบุญกุศลพี่น้องเฮ็ดก็จะ สำเร็จมรรคผลดังใจปรารถนา นาพี่น้องเฮาได้สละร่างกาย โดยเจ้าของเป็นสะพานเป็นขั้นบันไดเงินบันไดทองนะครับ นะครับ ขอขอบคุณขอโมทนาบุญนะพี่น้องหลายๆนะครับพี่น้องเฮา ที่นี่จิตใจใจศรัทธา นะครับได้ปฏิบัติร่วมกันได้เฮ็ดร่วมกัน นะทุกลำดับทุกขั้นตอนถือว่าพี่น้องเฮาให้ความสมัครสมานสามัคคี เป็นหนึ่งเดียวในภาคปฏิบัติ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่สำเร็จได้ ตามวัตถุประสงค์ที่เราวางแผนกันไว้ นะครับเตรียมการเตรียมงานไว้ก็ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้อง มากหน้าหลายตาหลายผู้หลายคนร่วมด้วยช่วยกัน นะครับวันนี้หลวงพ่อก็ได้ขึ้นถึงตั้งบัลลังก์ ในการรับตำแหน่งเจ้าอาวาสองค์ใหม่เป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปเราก็จะ เป็นพิธีการ ในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ต้อนรับขวัญ และกำลังใจ ให้กับเจ้าอาวาสองค์ใหม่ นะครับเราก็จะมีพ่อพราหมณ์ ในการประกอบพิธี บายศรีสู่ขวัญให้กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์ใหม่ นะครับถือว่าเราจะมาร่วมพิธีการในการ เรียกขวัญ เอิ้นขวัญ หลวงพ่อ ไปท่านมารับเราให้หลวงพ่อหลวงพ่อ มาอยู่ในหมู่ในงาน ในจิตในใจ ตั้งจิตตั้งใจ